สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ทุกๆท่าน สวัสดีตอนเช้าค่ะ บรรยากาศ ลมพัดเย็นๆค่ะ ลมเย็น ตอนนี้เวลาเช้าค่ะ 6 โมงเช้า พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ พาพี่น้องค่ะ มาชมสวนตอนเช้า อันนี้เป็นฝั่งของบักพร้าวน้ำหอมค่ะ ที่ปลูกไว้ ฝั่งนี้ปลูกไว้ประมาณ 6 เดือนค่ะ อายุ 6 เดือน แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ กำลังสั่งขี้หมูมาลง จะเน้นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ สวนเฮาจะเป็นสวนออร์แกนิก บ่ได้ใส่ยาเคมีหรือสารเคมีค่ะ จะเน้นปลอดสารเคมี ปลอดสารพิษนะคะ อันนี้เป็นต้นบักพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ยก้นจีบค่ะ บ่ได้ขุดคลองค่ะ ใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์ ลองเบิ่งว่ามันสิให้ผลผลิตบ่ มันสิให้หน่วยช่วงอายุเท่าใดค่ะ ปกติถ้าแม่นว่าเฮาบำรุงดีๆเนาะค่ะ บางสวน ถ้าต้นมันสมบูรณ์ 2 ปีมันก็เริ่มติดจั่น ออกดอกให้ลูกแล้วค่ะ แต่ว่าสวนเฮาแบบทดลองเนาะค่ะ บ่ได้ขุดคลอง ใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์เปิดเอา 2 มื้อก็มาเปิดเทื่อหนึ่ง เปิดเทื่อละสามรอบค่ะ ลองเบิ่งว่ามันสิให้ผลผลิตบ่ในระบบน้ำสปริงเกอร์ค่ะ เพราะว่าต้นมะพร้าวนี่ก็มักน้ำพอสมควรอยู่ค่ะ ต้องมีน้ำให้ตลอดทั้งปี ถ้าให้น้ำตลอดทั้งปี เขาก็จะติดจั่นตลอด ให้ผลผลิตตลอดค่ะ ถ้าน้ำเพียงพอค่ะ แต่สวนบ้านสวนเฮานี่กะน้ำกะเพียงพออยู่ค่ะ ถึงสิใช้ระบบสปริงเกอร์ แต่ว่าน้ำก็เยอะ ก็เพียงพอตลอดทั้งปีอยู่ แต่ว่าต้องเปิดหลายๆรอบนะคะ นี่ค่ะ ต้นบักพร้าว 6 เดือน เอามาลงนี่ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย เปิดแต่น้ำเนี่ย จะครบ 6 เดือนนี่กำลังจะใส่ปุ๋ยขี้หมูมูลหมูค่ะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยว เนี่ย มา เดี๋ยวคลิปต่อไป จิถ่ายให้เบิ่งว่าเขาจะติดลูกช่วงอายุเท่าใด นี่ค่ะ บ่ได้ขุดคลอง ใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์ ลองเบิ่งว่ามันสิให้ลูกออกจั่นเร็วบ่ มันสิคือขุดคลองบ่นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้ปลูก 6 เดือน ฝั่งทางนี้จะปลูกต้นบักพร้าวน้ำหอมค่ะ สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ นี่บรรยากาศ บรรยากาศบ้านนา บรรยากาศสวนตอนเช้าค่ะ บรรยากาศสดชื่นบริสุทธิ์ค่ะ นี่ ลมพัดเย็นๆ สูดอากาศตอนเช้า ดื่มกาแฟ จิบกาแฟแลสวนค่ะ มีความสุขค่ะพี่น้อง จิบกาแฟแลสวน ฝั่งด้านนู้นค่ะ ฝั่งด้านนู้นของสวน ก็จะเป็นภูเขาค่ะ เป็นภูเขาเทือกเขาค่ะ เพราะว่าสวนเฮาอยู่ในอำเภอน้ำยืนค่ะ อยู่อำเภอน้ำยืนก็จะติดเทือกเขาค่ะ ก็จิบกาแฟแลเขา ถ้ามองไปมุมโน้น แต่ถ้ามองมาทางนี้ก็จิบกาแฟแลสวนค่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ บรรยากาศดี อากาศดี มาสวนก็มีความสุขค่ะ มีความสุขอยู่กับธรรมชาติ แลสวนค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไว้ เอาบรรยากาศสวยๆ งามๆ บรรยากาศสดชื่นช่วงเช้ามาฝากพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆ คนค่ะ